วันศุกร์ที่ 18 กันยายน 2563 ขึ้น 1 ค่ำเดือน 11 ปีชวด สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ การงานมีแนวโน้มที่ค่อนข้างดีค่ะ แต่งานของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อน ต้องลงไปดูในเรื่องของรายละเอียด องค์ประกอบต่างๆ เพราะมีผลต่องานของคุณ หรืออาจจะเจอกับงานที่ยาก แต่คุณก็สามารถจัดการได้ หรืออาจจะได้คนเก่งมาช่วยงาน คนที่มีความรู้ทักษะเฉพาะทาง สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและสามารถทำงานให้ลุล่วงไปได้ค่ะ ส่วนกับคนที่ติดขัดอะไรสักอย่าง จะมีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาให้คำปรึกษาแนะนำ และก็ให้ระวังในเรื่องของการโดนตรวจสอบ ใครที่ทำเกี่ยวกับตัวเลข สต็อก อะไรก็แล้วแต่ ระวังจะมีคนเข้ามาตรวจสอบค่ะ การเงินอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ อาจจะต้องพยายามหาช่องทางการเงิน หาช่องทางการสร้างรายได้ใหม่ๆ พยายามศึกษาหาความรู้ ดูจากคนรอบข้าง สอบถามจากผู้รู้ คนที่เขามีประสบการณ์ หรือคนที่เขาประสบความสำเร็จ มันจะทำให้คุณสามารถเห็นจุดอ่อนของคุณได้ และนำมันมาพัฒนาแก้ไขต่อยอดสิ่งต่างๆได้ค่ะ ส่วนความรักสำหรับคนมีคู่ ค่อนข้างดีค่ะ มีโอกาสที่จะได้แบ่งปันสิ่งดีๆร่วมกัน หรือได้ร่วมหุ้น ร่วมทำธุรกิจกับคนรัก ช่วงนี้ถ้าจะให้ดีควรหาโอกาส หากิจกรรมที่ชอบ ทำร่วมกันจะส่งเสริมให้ความรักของคุณทั้งคู่ พัฒนามีความรักความผูกพันกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ความรักทั้งหลายในช่วงนี้ มีคนเข้ามาชอบ มาสนใจคุณ มีโอกาสได้บริหารเสน่ห์ แต่การจะเลือกคบใคร ก็ควรที่จะเลือกให้ชัดเจนค่ะ และถ้าจะตกลงคบกับใครจริงๆ ก็ต้องเช็คดูดีๆนะคะว่าเขามีแฟนแล้วหรือยัง เพราะถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมา เราก็อาจจะเป็นฝ่ายมานั่งเสียใจภายหลังได้นะคะ สุขภาพ ระวังในเรื่องของอาการปวดหลัง รวมถึงอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ เช่นการลื่นล้มค่ะ โชคลาภ โชคลาภไม่มีค่ะ ถึงมีก็จะมีน้อยมาก เสี่ยงดวงอาจจะยังไม่คุ้มเสียนะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 4 และเลข 7 ค่ะ